สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอวิธีทำความสะอาดชักโครกเรานะครับ ก็จะเห็นนะครับเป็นคราบเหลืองนะครับ เป็นที่เกาะอยู่ตามชักโครกนะครับ ก็เป็นผลมาจากกรดในน้ำประปาเรานะครับ ที่เกาะนะครับ วิธีการทำความสะอาดของเราก็ง่าย ๆนะครับ โดยการใช้หนึ่งนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็สองเบกกิ้งโซดานะครับ วิธีการทำครับเราก็จะเทน้ำส้มสายชูลงไปเลยนะครับ ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะครับ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ สิบนาทีนะครับ แล้วเราค่อยมาขัดทำความสะอาดกันนะครับ นะครับ หลังจากที่เราแช่ด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ ก็จะเห็นว่าคราบนะครับ นี่ครับ เราลองเอาไม้ขูดดูก็จะหลุดล่อนได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ที่ทำความสะอาดทำนะครับ ครับ เราก็จะมาทำการขัดนะครับก็คราบเหลืองๆนะครับ ก็จะหลุดล่อนไปง่ายๆนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราขัดไปได้สักพักนะครับ ก็จะเห็นความสะอาดของเขานะครับ ก็จะขาวใสนะครับ ก็เป็นการทำความสะอาดห้องน้ำที่ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงแรงมากนะครับ เพียงแค่แช่น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดานะครับ แค่นี้เราก็สามารถขัดออกได้ง่ายๆนะครับนี่นะครับ ก็ส่วนดำๆนะครับ เขาเป็นอ่ารอยสุขภัณฑ์เรานะครับ เพราะว่าเขาลอกนะครับตรงนั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆของใครถ้ายังไม่สะอาดนะครับ ก็สามารถเทน้ำยาล้างห้องน้ำตามลงไปด้วยก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ